ในคลิปก่อนหน้านี้ทำให้เห็นว่า Gen-e2 ช่วยให้ทีมของคุณ Deliver Product ระดับ Enterprise โดยใช้ทีมงานแค่ครึ่งเดียวจากวิธีการเดิม เวลาน้อยลง 50% ของไทม์ไลน์ที่ตั้งไว้ และได้งานที่มีคุณภาพใน standard ที่กำหนดไว้ Gen-e2 คือตัวเปลี่ยนเกมที่ช่วยยกระดับการ develop product ของคุณ ยกระดับคุณภาพ Standard และสร้างความยืดหยุ่นให้สามารถ scale up โปรเจกต์ของคุณได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่ง case study ของ Gen-e2 ที่ช่วยเพิ่ม productivity ได้มากขึ้น Project HCF ซึ่งเป็นบริษัทประกันสุขภาพชั้นนำของออสเตรเลีย โดยเขาต้องการเปิดตัว Mobile Application ที่ชื่อว่า Active Locals ซึ่งเป็นระบบที่ซับซ้อน มีฟังก์ชันค้นหากิจกรรมที่ตรงกับความสนใจของ User ใน Community โดยไทม์ไลน์ของวิธีพัฒนาแบบเดิมใช้เวลาทั้งโปรเจกต์อยู่ที่ 8 ถึง 12 เดือน แต่เมื่อ PALO IT นำ Gen-e2 มาปรับใช้แอป Active Locals สามารถ launch สู่ตลาดได้ภายใน 4 เดือนเท่านั้น และใช้ทีมงานพัฒนาเพียงครึ่งหนึ่งจากที่ประเมินไว้ การใช้ AI อย่าง GitHub Copilot ช่วยกำจัดคอขวดของวิธีการทำงานแบบเดิม ทั้งการประสานงานระหว่างบุคคล ความล่าช้าของการรีวิวโค้ด และการต้องคอย sync งานกันอยู่ตลอด และกว่า 95% ของ Asset ทั้งหมดถูก generate ด้วย AI ตั้งแต่โค้ด Document บันทึก ARD Style Guide Code Standard ไปจนถึง Infrastructure โค้ดที่สร้างขึ้นมาจะ clean มากขึ้น Secure มากขึ้น และมี Standard มากขึ้น นอกจากได้งานที่มีคุณภาพแล้ว ยังสามารถ deliver feature ได้มากกว่าที่วางแผนไว้แต่แรกอีกด้วย ทีมที่ใช้ Gen-e2 แค่ 5 คนจะเทียบเท่ากับ 10 คนในวิธีการทำงานแบบเดิม ไม่ว่าจะสร้าง Product ใหม่หรือ Modernize ระบบเดิม Gen-e2 ช่วยขยาย Capacity ให้ทีมของคุณ deliver งานได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทีมมี Productivity เพิ่มขึ้นถึง 86% ใช้ทีมงานลดลงครึ่งหนึ่งต่อ1โปรเจกต์ Deliver ได้เร็วขึ้น 2-5 เท่าของวิธีการแบบเดิม พร้อมเปลี่ยนแปลงทีมงานของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วหรือยัง PALO IT พร้อมช่วยพา Digital Product ของคุณให้ก้าวนำหน้าไปอีกขั้น